พื้นที่ซ้ำนี่มีแมงดาจักโตครับ
มันก็สิเป็นพันๆโตพุ่นละ
โตผู้เป็นจังไดโตแม่เป็นจังไดเอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ
ตัวผู้ตัวน้อยๆแบบนี้
โอ้นี่โตผู้
นี่ตัวน้อยๆจ้าตัวแม่ตัวแบบนี้เนี่ยตัวแม่มันสิตัวใหญ่ที่แรกมันเลี้ยงให้หน้าซะก่อนเอาผ้ามุ้งมาหยิบมาเฮ็ดใบบักใหญ่พุ่นน่ะล้มมาตีมาหรือได้ปีนึงมันก็ขาดเลยมาเอาผ้าสะเล่มมาก่อนที่สองรอบสองเอาผ้าสะเล่มเลยได้โดนดีอยู่บาดนี้บัดย่ำลงเอาบัดมันบ่ไหวมันบ่ไหวบัดนี้ย่ำลงเอามันกว้างโพดกว้างแล้วก็ซ้อนแกนั่นซ้อนแกนี่จับหน้าจับหลังแต่ว่าได้บนหน่อยๆบาดนี้เอาไปเอามาเลยว่าบ้าเฮาออกวิธีใหม่เลยเฮ็ดแบบนี้สำบายดีกว่า
อันอาหารการกินมันกินอีหยังแน่ครับ
กินลูกออดกินกุ้งกินซิ่วกินปลาหางนกยูงกินของมีชีวิตล่ะลูกปลาก็ได้ลูกปลาพันปลาเฮาน่ะถ้าหาบ่ได้เอาใส่ไว้แล้วเฮาสิไปกรุงเทพกรุงไทยใส่ก็ไปโลดมื้อนี้เอาลูกออดหรือหวกมาเทใส่หาบ่จังสิใส่ประมาณสัก2โล2โลแล้วเป็นเดือนเฮาจะมาให้ก็ได้
โอ้
สำบาย
สรุปแล้วก็บ่มีปัญหาตัว
บ่ค่ะ
ปัญหามีแต่นำผู้อยู่เฮือน
แม่น
แม่นบ่
แม่น
เลี้ยงแล้วเอาไปขายอยู่ไสครับ
โอ้ยจะเป็นบ่ยากคักไปสิพาไปเบิ่ง
อลังการงานแมงดา คลิปดี EP ดีขออนุญาตเช็คอินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นพาพี่น้องมาเบิงหนึ่งอาชีพที่น่าติดตามนั่นคือการเลี้ยงแมงดาผลมีวิธีเลี้ยงยังไงผลสร้างรายได้ยังไงเดี๋ยวเข้าไปเบิงรายละเอียดนำกัน แต่ก่อนที่พี่น้องสิไปเบิงรายละเอียดถ้าพี่น้องฮักการเกษตรพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกผมนำว่ารับชมมาจากจังหวัดไหนไปแล้วครับ ไปเบิงรายละเอียดนำกันเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านแม่มะลิค่ะบ้านโนนเสียกตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
แม่มะลิครับไปจังไดมาจังไดจังไดมาเลี้ยงแมงดาครับ
ที่แรกก็ซื้อเพิ่นมากินอันซื้อมากินแล้วแล้วบาดมา มันคือสิบ่เลี้ยงได้อยู่บ่ที่แรกเนาะเฮามาเลี้ยงลองเบิ่งในเปียงก็เลยไปหาพระเจ้าว่าอยากได้แมงดามาเลี้ยงอยากได้แมงดามาเลี้ยงแล้วก็ไปเอาน้ำหน้าแนมแน่ไปซื้อน้ำแน่ซื้อมาแล้วซัวสิมาขุนแล้วขุนอีกเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกจะว่าจักเทียจักเปียกจักเมียกจังสิ
ลองผิดลองถือ
ลองผิดลองถูกจนผิดกันพุ่นละแม่พ่อแม่ลูกน่ะผิดกันพุ่นละว่าเอ้าเลี้ยงแล้วมันบ่รู้จักเนาะที่แรกผู้ลางคนก็ว่าเอานั่นไม่กินเอานี่ไม่กินบาดนี้ไปเอามาให้กินบ่ถูกวิธี
อ๋อ
ต่อมาเลยไปเอาลูกออดมาให้กินจังเป็นแมงดาให้จังได้ไข่จังได้ผลสำเร็จแต่กี้จักก้องไก่บ้างเอาเข่าบ้างมันวอนแนวมันกินได้แต่ลูกออดกุ้งซิ่วแล้วก็ปลาหางนกยูงสิ่งที่มีชีวิตมันสิกินน้ำเลี้ยงซื่อๆกินน้ำเลี้ยง
อ๋อ เว้าอยู่นี่แม่มะลิเลี้ยงมาดนปานใดแล้วครับ
ปีกว่าเข้า2 ปีแล้วล่ะ
โอ้ ประสบการณ์โชกโชนตัว
ค่ะโศกซ้นเป็นตะไนสิ2 ปีโอ้ย2 ปีกว่าแล้วล่ะ
บ่อตัวนี้นี่ขนาดเท่าไหร่ครับ
นี่มันก็สิบน3 คูณ 4ไปสิค่ะที่แรกก็หยิบเอาเองบัดนี้มันก็เลยเฮาเลยก็เลยว่าเอาสำเร็จมานำที่แรกมันเลี้ยงให้หน้าซะก่อนเนี่ยเลี้ยงให้หน้าเอาผ้าเนี่ยเอาผ้ามุ้งก่อนมาหยิบมาเฮ็ดใบบักใหญ่พุ่นน่ะล้มมาตีมาหรือได้ปีนึงมันก็ขาดเลยมาเอาผ้าสะเล่มมาก่อนที่สองรอบสองเอาผ้าสะเล่มเลยได้โดนดีอยู่บาดนี้บัดย่ำลงเอาบัดมันบ่ไหว มันบ่ไหวบัดนี้ยามลงเอามันกว้างโพดกว้างแล้วก็ซ่อนแกนั่นซ่อนแกนี่จับหน้าจับหลังแต่ว่าได้บนหน่อยๆบาดนี้เอาไปเอามาเลยว่าบ้าเฮาออกวิธีใหม่เลยเฮ็ดแบบนี้สำบายดีกว่า
ข้างในดิใส่น้ำในยังไงเว้าบอกพี่น้องนะครับ
ใส่น้ำในก็ให้มันได้หัวเข่าเฮานี่ล่ะ
น้ำนี่เป็นน้ำธรรมชาติบ่
น้ำธรรมชาติ
พี่น้องอยากเลี้ยงน้ำธรรมชาติบ่มีน้ำประปาเลี้ยงได้บ่
ได้คือเก่านั่นล่ะได้คือเก่าเอาลงใส่ไว้แช่ไว้หลายๆมื้อมันก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บัดนี้พวกพืชน้ำเด้ครับ
พืชน้ำก็มีจอกมีผักปอดมีหมู่นี่ล่ะเป็นผักบุ้งผักหยังเอาใส่เลย
อันอาหารการกินมันกินอีหยังแน่ครับ
กินลูกออดกินกุ้งกินซิวกินปลาหางนกยูงกินของมีชีวิตล่ะลูกปลาก็ได้ลูกปลาพันปลาเฮาน่ะถ้าหาบ่ได้
บัดนี้เลี้ยงโดนปานใดครับจังออกแม่แพร่ลูกครับ
อย่างเร็วก็สิ6 เดือนอย่างเร็ว6 เดือน8 เดือนก็ไข่แล้วแต่กี้เอาขึ้นมาเอามามันเลี้ยงหน่อยเนาะแต่กี้เอาขึ้นมาพิถีพิถันอยู่มาไว้ใส่กะละมังอิหยังไว้เบียนอยู่แต่กี้เดี๋ยวนี้บ่ได้สนใจบ่ได้หัวซาอยู่ในหันเลยกลายเป็นหลายรุ่น
แม่มะลิครับบัดนี้น้ำในนี่มันเน่ามันเสียบ่ต้องเปลี่ยนบ่ครับ
เปลี่ยนออก
จักมือครับเปลี่ยนเทื่อนึงครับ
โอ้ยเดือนละเที่ยสองเที่ยซ้ำนั่นล่ะ
ว้ายมันคือสำบายแท้
สำบายเนาะสำบายแล้วบ่ได้ส้นใจหยังเพราะว่ามันบ่มีของเน่าของนั่นแหมมันบ่มีของเน่าของเสียให้บ่แม่นเอาข้าวเอาห้ำเอาหยังให้นะบ่แม่นหัวอาหารสินะคิดอยากเปลี่ยนจังเปลี่ยนมีเวลาบ้าง
โอ คำถามยอดฮิตประจำช่องของผม
<laughs>
เลี้ยงแล้วเอาไปขายอยู่ไสครับ
โอ้ยจะเป็นบ่ยากคักไปสิพาไปเบิ่งอยู่กะละมังนั่นล่ะจ้าเอานางบาดนี่สิบอกวิธีการแพ็คการส่งการขายบาดนี่
โอ้อันนี้จับขึ้นมาแม่นบ่ดิ
ค่ะ
ย่ำจับจังไดครับแม่
โอ้ยจนบ่ยากซะขันกลางเว้นเฮาก็เอากวนๆไปแน่แล้วเอาหวิงส่วนเอาโลดคันยามมันขึ้นก็เห็นแสงไฟมันสิจับน้ำขางมุ้งไปจับเอาจับเอาเลยมันเห็นแสงไฟเปิดไฟขึ้นเนี่ยมันแจ้งแล้วมันจะก็ออกมาหาไฟ
โอ
มั้นออกมาหาไฟแล้วมันก็สิจับแล้วเฮาก็ไปจับเอาจับเอาว่าลูกค้าต้องการ200คู่ก็400ตัวแล้วเนาะคันว่า500คู่ก็1,000ตัวนับครบแล้วก็เซา
แม่ขายเป็นคู่
ค่ะ
คู่ละจักบาทครับ
คู่ละ100หั่น
คู่ละ100 คันว่าคู่นี่โตผู้เป็นจังไดโตแม่เป็นจังไดเอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้ ตัวผู้ตัวน้อยๆแบบนี้
โอ้นี่โตผู้
นี่ตัวน้อยๆจ้า ตัวแม่ตัวแบบนี้ เนี่ย
โอ้
ตัวแม่มันสิตัวใหญ่
เอามาเปรียบเทียบกันเบิ่งครับ
ตัวผู้ตัวน้อยค่ะ
เอาแม่ล่างหาผู้บ่ฮู้จักกะมีโตใดหอม
ตัวนี้หอม
หอมนี่คือผู้
ค่ะผู้
ที่เอาไปป่นมันบ่ครับ
แม่นค่ะ ตัวแม่นี่ถ้ามันแก่ มันก็หอมอยู่แห้งบ่หอมแห้งหอมหน่อยๆแต่ว่าแห้งพ่อใส่ปนเฮาได้ แล้วมันไข่เฮาจะไปขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นคู่
โอ้คู่ละ100
ค่ะคู่ละ100
เอาบัดนี้วิธีการขายเนี่ยครับเฮ็ดจังไดครับ
ที่การขายกับแพ็คนี่แล้วเอาฟองน้ำใส่จังซี่
โอ้
ใส่จังซี่ นี่ ส่ำนี่แล้ว ก็เอาแม็กมาหยิบปั๊บ
หยิบปั๊บเลยอันนี้คือตัวแม่แม่นบ่ครับ
จ้า ถ้าตัวแม่
เอาแม่ไปนี่อันนี้
แม็กหยิบปังซี่บาดนี้ก็สิ ตัวผู้บาดนี้ ตัวผู้ใส่จั่งซี้คือกันคนละอันกันใส่นำกันมันสิกัดกัน
โอ้
จั่งซี้ล่ะส่งไปเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตไสก็ได้
แต่ว่าก็จอหู้นำแม่นบ่ครับ
วัดตอกวัดตังจ้าเจาะหูพร้อมนี่นั่นแหละเพิ่นโทรมาสั่งก็ขายไป <laughs> ขายซุอย่างผู้เพิ่นมาเอากะเฮากะมาเอาสิเพิ่นเอา100คู่100หยังเฮาก็แถมไปธรรมดา100คู่สิเฮาก็สิแถมอยู่ดอกวาง9ตัว10ตัวให้อยู่
เลี้ยงแมงดาเนี่ยมันมีอุปสรรคมีปัญหาบ่ครับ
เรื่องปัญหาก็มีบ้างธรรมดาแต่ว่ามันก็สำบายเพราะว่าเอาใส่ไว้แล้วเฮาสิไปกรุงเทพกรุงไทยไสก็ไปโลดมื้อนี้เอาลูกออดหรือหวกมาเทใส่หาบ่จั่งสิใส่ประมาณสัก2โล2โลแล้วเป็นเดือนเฮาจะมาให้ก็ได้
โอ้
สำบาย
สรุปแล้วก็บ่มีปัญหาตัว
บ่ค่ะ
ปัญหามีแต่นำผู้อยู่เฮือน
แม่น
แม่นบ่
แม่น
พี่น้องของเฮาเนี่ยสนใจอยากสิเลี้ยงแมงดาคือแม่แม่แพงความหูบ่
บ่โทรมาถามก็ได้มาอยากถามต่อปากก็ได้พร้อมเสมอหรือว่าให้มาเบิ่งให้แน่มาเบิ่งว่าอยู่บ้านนั่นบ้านนี้ถ้าไกลที่สุดอีหลีก็คือค่าน้ำมันแน่นิดหน่อยเท่านั้นล่ะ
เอาแม่พิกัดอีกรอบนึงนะครับว่าอยู่นี่เป็นบ้านหยังครับ
ค่ะ บ้านโนนเสือกตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะ
แม่ครับมีเบอร์โทรพอได้ถามทางบ่ครับ
มีค่ะ
ขอเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรกับ 080 923 4525 เบอร์หนึ่งอีกอะ 090 947 5496
โอ้มีอยู่ 2เบอร์
ค่ะ ค่ะ
โทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมง
โทรมาตลอด24ชั่วโมงค่ะ
แม่สิบ่นอนอยู่บ่
บ่ค่ะ เบิ่งนี่เบิ่งนั่นจนฮอดตีหนึ่งกับซ่องบ่าวต้นบ่าวนุเบิ่งแต่เบิ่งไปสู่อัน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแม่หลายๆครับสวัสดีคร
ค่ะ ค่ะสวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ